เออพอจะดัง
เพราะมันบอกว่าไงว่าทำ
สวัสดีครับ มืดพรานอีสานใต้ครับผม วันนี้ก็ จะมาทำเมนูเกี่ยวกับปลาไหลเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวไปดูปลากันครับ
อืม
อ่ะเมนูปลาไหลนะครับเด้อ วันนี้ก็จะผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ เอ่อสูตรสุพรรณนะครับเนาะสุพรรณบุรีพี่น้อง ไหนถ่ายคนสุพรรณหน่อยที่ <laughs> นี่แหละครับแม่ครัวคนใหม่ครับพี่น้องจะจะผัดเผ็ดปลาไหลสูตรสุพรรณดูดูครับ อ๋อพี่น้องตัวนี้ว่า เป็นโลครับนี่ตัวเดียว นี่นะครับเนาะปลาไหลสี่ห้าตัวเอาเดี๋ยวขอล่างปลาก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวเอาไปติดตาม ตอนพัดเนาะครับว่าสูตรสุพรรณเขาใส่อะไรมั่งเอาเดี๋ยวรอสักครู่ครับล่างปลาก่อน
ต้องจับที่ตัวไอ้ปลาใสอะ ปลาใส
โอ้ปลาไหลแม่พี่น้องครับดูหัวมันนี่ อ๋อกินแต่หัวก็อิ่มแล้ววะครับนี่นะ เออ
แสง
โอ้พี่น้องเอ้ยเขาว่ากินปลาไหลไม่ได้กินหัวแต่ไม่ได้กินปลาไหลจากแม่นไม่แม่นหรอกครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองดู มันไงจะผ่าได้เนาะนี่เนาะเอาไว้ก่อนเนาะ นี่นะครับการทำปลาไหลผัดเผ็ดนะต้องทุบก่อนนะครับเนาะ ให้กระดูกมันแตกพี่น้อง ไม่งั้นกินไม่ได้หรอกครับ ทุบก่อนนะครับเนาะ นี่นะครับ เวลาพัดไปมันก็จะไม่แข็งนะครับกระดูกมันจะแตกออกจากกันนะครับ โอ้พี่น้องเลยดู ปานงูเหลือมครับ <laughs> กลางออกเดี๋ยวแม่ป๊อด ซื้อเขามาร้อยห้าสิบบาทนะครับเนอะ
ชื่อ อืม
เขาเอามาขายให้ร้อยห้าสิบบาท คุ้มไหมพี่น้องวะ โอ้ตอนใหญ่แบบนี้เลยบ่นี่ เอาเดี๋ยวให้ผม หั่นเรียบร้อยก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูตอนพัดครับ
นี่นี่นี่
เอา
หวัดดีแล้ว
น้อง
ใส่พริกแกงไปแล้วครับ
แม่หวัดดีแล้ว
สวัสดีเฮ้ย
เออ
มัดจำมันนะเป็นมัดจะโมโมเนาะ
อันนี้ก็ไม่ได้เปิด อันนี้ก็อามืดหนู
โอ้ยอย่าไปขายเถอะ
มันต้องถ่ายหน้ากู
ตาย
เอาเหลืองยัง
ยังแป๊บนึง
นี่ครับวิธีการอันนี้ก็ใส่เครื่องแกงนะครับเนาะพริกแกงก็มีข่าตะไคร้พริก หอมแดงใบมะกรูดนี่นะครับ
หมูโจหมูเกียไอ
เอาไปคั่วให้มันเหลืองก่อนเนาะพี่น้องเอา
โจคนนี้หมูบัดแกงเจ๊งจำกลาอึ่งเอ้ย
ให้มันหอมก่อนแป๊บนึงเอาก่อนแป๊บนึง
โอ้ปลาไหล ถ้วยหนึงเลยครับนี่
เออไม่ถูนะมาใส่นะซอยซอยนะ เออมันเข้ากันมันตัดเชือกเอามา เดี๋ยวจะบอกสูตรเองนะ แน่มันยืดมาติด
ได้ชับสู้อ่ะ
เออ นี่เออนี่ เออมาดิเนี่ยโอ้ยหน่อยไอ้มันได้เรื่องเลยเนาะ เออนี่เออโยโย่ยัย
ใส่ปลาได้ละ
เอาเทปลาลงไปขัวเนาะพี่น้อง ขัวให้ปลาสุกนั่นแหละครับ โอ้ยเต็มกระทะพี่น้องเอ้ยซื้อเขาร้อยห้าสิบบาทปลาไหลก็ได้
เออดักเลย
วันนี้ได้
ซอยซอยซอย
รับเชิญแม่ครัวมาจากทางไกลนะครับเนาะ <laughs> มาจาก <laughs> สุพรรณบุรีนะครับนี่
ไอ้มืด
<laughs> กินได้ไม่ได้ก็ติดตามอีกทีหนึ่งนะพี่น้อง <laughs> อันนี้เอาแบบไทยๆเลยเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องออมไม่ต้องอะไรหรอกครับเนี่ยเอาสูตร ทางสุพรรณนะครับสูตรไทยๆเลยพี่น้องเอา อ่ะเดี๋ยวติดตามไปจักหน่อยครับ
เรียนเรียนมาจากนี่คือพัฒนา
แต่สมมติไอ้เจอบานไปเจ๊ไม่ได้กับมวย
ไม่ได้กดถ่าย เออพอจะดัง
เพราะมันบอกว่าไงบ้าท
เอาผงนัวพี่น้อง ใส่ลงไปครับ โอ้ยใส่ได้น้อยเนี่ยมัน
มันแม่รอย
<laughs> นิดเดียวมันลงนิดเดียวกำไหมวะ
ำเปิ้ลน้ำปลา
จำซี่
โอ้ยโดนมือโดนเหล้าขาว
อย่าเค็มนะพี่น้อยไม่ชอบใส่เกลือ
พอก่อนพอก่อน
ใส่เกลือ
นี่เกลือยังไม่ได้ใส่
เดี๋ยวก็ชิมนะเปิ้ลจะเพิ่งไปเก็บ
คนนี้ก็ใส่
เอาไม่แบ่งไม่แบ่งออกเราใส่สุก อ๋อยังไม่สุกใช่ไหม ลองดูเผื่อมันอร่อยเราก็จะได้รู้
จะได้ นี่
โอ้ แม่
จากเกินแล้ว
เป็นไงครับ
ยังยังไม่อร่อย
ยังไม่อร่อย
ต้องปรุงเพิ่มต้องปรุงเพิ่ม
ขาดอะไรครับจืดจาง
จืดจืดจืด
จืดครับจืดเอาเติมน้ำปลา อ่ะพอก่อน ใส่มะนาวไหมครับสูตรสุพรรณ
บ้านมะนาว
เออหน่อย
ด้วย
เอารอบนี้น่าน่าจะผ่านแล้วนะถ้ารอบนี้ไม่ผ่านต้องเติมน้ำปลาแดกแล้วพี่น้อง
นี่จะ
โอเคแล้วครับ
อย่างวงเลย
เอาติดตามครับพี่น้อง ค่อยมา กินผัดเผ็ดปลาไหลน้ำกันนะครับเด้อ
เออจนโรคยังใส่จนโรคน้ำตาลเหรอมั้ง
นี่ไง
ไม่เขาจะเอาใส่
โดยกิโลเทียบกันซะ
ใบนี่ที่หนึ่งแบ่ง
แบ่งที่แบ่งอันนี้แบ่งอันนี้
กิโลเจ็ดล้าน
ไม่
แบ่งมันมันผัดแบบสูตรมึงกดแบบนี้
ก็แบ่ง ก็แบ่งออกมาแล้วใส่
เออใช่
มโหฬารเลยก็กินน้ำหลานเลยน้ำร้อนนะ
อันนี้ก็มีพริกไทยเม็ดนะครับเนาะ แล้วก็เติมด้วย
อันนี้เราเนี่ย
ใบมะกรูดแล้วก็พริกใหญ่
เราบอก เราบอก
เราพลังพูดละ
ชิมแล้ว
โอ้เต็มเต็ม
โอ้ยจะได้กินเราฝรั่งแล้วกู
ไม่ต้องชิมแล้วเอาเลย
เราพลังเติมนี่หนู
เนี่ยนะ
<laughs>
ราซอ
วันนี้ก็เป็นวันรวมญาตินะครับเนาะ ญาติก็
นี่มือแบบ
เป็นวันรวมญาติครับลูกหลานก็มาเยอะแยะ
ไหนใบกะเพรา
โอ้ขาซอ
เบิดใบกะเพราอะ
ใส่อ๋อใส่กะเพราแล้วนี่เอาใส่ไปหลายเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยซาซาเลย
เราโน่ก็ลังเย็นที่เราหรือวะ
อ่ะ
แต่ขวด
จับกล้องนี่เดี๋ยวขอชิมให้พี่น้องดูคำใหญ่ๆคำดู
เปิ้นเด้งลาทอง เอ้ยเปิดตา
ตอนนี้เชฟมือหนึ่งจะชิมนะครับ
อืม
กินเรานี่มันต้องอาย
ต้องคำใหญ่ๆหน่อยนะคำใหญ่ๆ
ชิมนี่ ชิมนี่อย่าชิมคำน้อยนะครับเนาะ
ไอ้เข้าเตือน
สูตรพานอีสานใต้ชิมต้องชิมคำใหญ่ๆพี่น้องมันมันค่อยรู้รสครับ
ระวังลวกลิ้น
ว่าเป่ายังหน่อยก่อนเด้อนี่
บ้านเนี่ย กูบอกกูไม่เจอแต่บอก
โอ้ดมดูกะ พอดีแหละพี่น้อง
โอ้ไอ้จะมือยังไม่เจอเห็นคนโตเออ
เฮ้ยมันตัวรู้
โน่ตัวไอ้เงียนโอ้ยโอ้ยบัง
เอามาครับ
โอ้ยต้นใหญ่ซื้อๆกับฮักเทศบาลเด้อเนาะ
เอ อ
โอ้ดูน่าฟินมากครับ
เวียนเวียนโอ้ย
อร่อยบ้าง
อยากจะคายหรืออยากจะกลืน
กับตัว
รอดไหมน้อง
โอ้ยโอ้ยโน่ตังต้มเลิกดำยังนาไม่ชันโคกีนี่เดิม
โอ้โห เอาพี่น้องครับ
ยืดตีมันต้องลวกรากมากับมันดิ่งดิ
พ่อจานมาใส่
เออเบียเบีย
สุดยอดแล้วครับ
เบียดเบียดเกินเบียดเกิน
บุก
เอาอันนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวตักสูตรนั้นออกก่อนครับ
ดูโตะโยเนาะ
สูตรนี้
โยโตะเนาะ
ใส่ ใบชะพูครับพี่น้อง
น้อยนี่อ่ะคน
เอาดู
เรื่องโยโตะดังกระนอง
ว่ารสชาติอะไรจะจัดจ้านกว่ากันครับ
เฮ้ยนาที
เนี่ยโยโตะดังกระนองหมูกุ้ยเนี่ย
โอ้ยป้าอยู่โมวานูเออน่าป่าอยู่โตะ
เป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเอ้ยสูตรใบชะ
โอ้
ไม่รู้อะ
พูนี่เนาะ
ยโตะเรื่องเมียของคุณซี
ไม่รู้นะ ตาเขาให้ลอง
ผมก็ไม่เคยกิน
ตั้งนกกูโอ้ยป้าเลิก
แต่เคยใส่อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าใส่ออมเนาะครับเนาะ
ตาเขาบอกให้ใส่อ่ะ
ใส่ออมใส่อะไรแต่พัดเนี่ยไม่ไม่เคยใส่ครับพี่น้องครับก็เลยจะลองครั้งแรก
ว่าที่ไปเนี่ยความดันเป็นเรื่อง
เด็กที่ไอ้ที่จับได้ ไม่ได้
ไง หัวเจี๊ยหัวเจี๊ย
ขาดอะไรเนาะขาดข้าวเหนียวมากเนี่ย
สุดยอดเลย
เออคนนี้เมียนเตอร์
สงสัยจะขาดข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเด้อ เดี๋ยวจะไปเอาข้าวเหนียวมาให้อยู่บ้าน
ขาดข้าวเหนียว
โอ้เดี๋ยวรอนี่ไอ้เมียนก็เนาะ
เดี๋ยวรอ
ตี
ข้าวเหนียวสุก
ติ้งกี
จริงละ
ติ้งนักเรียนเนี่ยเนาะ
อ๋อ เดี๋ยวก็รอก่อนเด้อท่า เองอะเอง
กว่าจะมา พอยังเนี่ย
โอ้ยเขาคั่วใส่น้ำด้วยเหรอลูก
ใส่น้ำ
ไม่เขาคั่วแห้ง
ใส่ไอ้ลองลองใส่
คั่วยังไง
ใบพลูไหม
นี่ไงกำลังใส่อยู่ค่ะ
นี่
เออลองดูเรื่องคนละอย่าง
ลองสองสูตรสองสูตรอุ้ยมันแห้งไปเปล่า
นี่จุกเจนเหรอ
อ่าโอเคครับนี่อีกสูตรหนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมขอชิมดูสูตรนี้ก่อนครับพี่น้อง
คนละ
เป็นแบบไหนเนาะนี่เนาะ สูตรใส่ใบชะพูเนี่ยครับ
โยชอนโมซีโม
ปกติผมใส่เต้าอ่อมเนาะครับเนาะนี่
อันก็จริงก็คือซีได้เนี่ยก็เนิม
อ่ะ
เอาตั้ง
สูตรนี้ใช้ใบชะพูนะครับเนาะ
อ่าได้มันคุยซีโม
นี่ไงชาพู
ไอเอ็มมันซี
นี่นะใส่จานนี้นะ
จริงซีบ้ายอะไรไปเรา ฮะ
อืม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 
ใช้ได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยใช่สิเอา
หอมพี่น้องหอมใบชะพู
น่าเฮาเอาเฮามาซีบะไอ้เอ้
มามาพี่น้องครับกินข้าวครับกินข้าวเย็นนะครับเนาะ
แม่ตั้งตั้งตั้งไว้ไหมตั้งตั้งไว้มาเองเลย
อันนี้ใส่ใบชะพู
พากันกินไป
โอ้ยอันนี้ก็ลุงมาจากทางไกลเนาะครับนี่เดินทาง
จาก
สูตรใบชะพูสูตรลุง
<laughs> สูตรลุงแกบอกว่าให้ใส่ใบชะพูด้วยก็เลยลองครับพี่น้องผ่านครับหอม
เอาไปพูดลีเนาะ
อ่ะ มามาพี่น้องลองท้องก่อนครับก่อนจะเข้าดาวนะครับเนาะเดี๋ยวจะน็อกพี่น้องเฮ้ย อันนี้คือแมทลองท้อง กะ
กินได้ไหมเนี่ย
กลัวกลัวเผ็ดเออกลัวร้อน
มันแสบปวดร้อน
ใช้ได้ไหมลุงรสชาติ
อันนั้นน้ำน้ำสาวเข่าด้วยพี่น้องครับ
น้ำสาวเข่า
ครับไม่ใช่อะไรหรอกครับน้ำสาวเข่า
ฮะ ใช้ได้ไหม
สุดยอด
หนูเพิ่งทำครั้งแรกอะเนี่ย
เอาครับสุดยอดสุดยอดใช่ไหมครับ
เรากินด้วยไอ้นี่ไก่มาก
ไม่ไม่หนูกินไม่ได้
อ่าแจ็คยกนี้ แจ็คยกโป้หน่อยสุดยอดไหม สองโป้เลยครับพี่น้องอ่ะ
โอ้เลย
<laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ภาคอีสานใต้ก็ เอ่อมาทำผัดเผ็ดปลาไหลให้พี่น้องกินนะครับเนาะก็ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปไหนด้วยครับว่าพวกผมจะทำอะไรให้ดูนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ภาคอีสานใต้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ